สวัสดีครับวันนี้มาพบกับบุญหลาย สายสูงนะครับ จะมาให้ทีเด็ดบอล คู่อาร์เซนอลกับวัตฟอร์ดนะครับ คู่นี้เจอกันมา5เกมหลังนะครับ เป็น บักปืนใหญ่นะครับอาร์เซนอลเก็บชัยมาได้4เกมนะครับ ออกเสมอแค่เกมเดียวนะครับ ที่เกมเป็นเหย้านะครับ และเกมเหย้า1เกมก็ยังแพ้อีกด้วยนะครับ เทียบเกมเจออากันกับอาร์เซนอลนะครับได้เล่นในรังเหย้านะครับ แบบนี้ปิดประตูแพ้อยู่แล้วนะครับ แรงจูงใจของอาร์เซนอลครับ ในเกมนี้หาอันดับที่5นะครับ เพราะแต้มเท่ากับแมนยูนะครับ และแข่งน้อยกว่านะครับ โอกาสมาแล้วนะครับ ถ้าเฮ็ดได้ก็คงจะลุ้นอันดับ ต่อไปบ่ได้แล้วนะครับ ในปีนี้ขุมกำลังแนวรุกดีกว่าชัดเจนนะครับ ฝั่งทีมเยือนอย่างวัตฟอร์ดนะครับ เจองานยากต่อเนื่องนะครับ เกมถัดไปเจอกับแมนยูนะครับ เกมนี้คงจะต้องมีลุ้นแต้มยากนะครับ เกมต่อไปคงจะบ่ได้แต้มนะครับ โอกาสหล่นไปอยู่โซนแดงครับ มีความเป็นไปได้มากนะครับ ก่อนเกมนี้อันดับห่างโซนตกชั้นแค่2นะครับ อันดับเท่านั้นนะครับ เกมล่าสุดแพ้คาบ้านอีกด้วยนะครับ ทรงบอลแบบนี้ไปเยือนทีมโซนหัวตารางโอกาส รอดยากมากนะครับ ใน5เกมหลัง ชนะเกมเดียวเกมเยือนแพ้มามากกว่าชนะอยู่แล้วนะครับ ได้ชนะออริสนะครับ ทีมบวยและ พลิกล็อกชนะเอเวอร์ตันนะครับ มา2ด้วยสกอร์2-5นะครับ แต่เกมนี้คงจะพลิกยากครับสถิติเจอกันมา มากอยู่ครับ มองแล้วอาร์เซนอลเล่นในบ้านแรงจูงใจมีอยู่สูงนะครับ แนวรุกตัวหลักอยู่ครบนะครับ น่าจะเบียดเอาชนะได้บ่ยากนะครับ ฟันธงครับเกมนี้ อาร์เซนอลตั้งป้อมยิงนะครับ 2-0 ครับ ความมั่นใจให้7เต็ม10นะครับ คู่นี้ครับ สำหรับใครมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจของช่องบุญหลายนะครับขอบคุณครับ